สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮือนทนายความค่ะ วันนี้อ้อมจะนำเสนอเมนูคะน้าปลากระป๋องค่ะนำน้ำมันลงกระทะเลยค่ะ รอจนน้ำมันร้อนนะคะ นำกระเทียมและพริกเลยค่ะ ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากันนะคะ และจนกว่าจะมีกลิ่นหอมค่ะ มีกลิ่นหอมแล้วค่ะนำคะน้าลงไปผัดเลยนะคะ ผัดจนกว่าคะน้าจะสุกค่ะ ถ้าคะน้าเขาใกล้สุกค่ะ เขาจะมีน้ำออกมานะคะ คะน้าสุกแล้วค่ะ เราก็นำปลากระป๋องอะค่ะ ลงกระทะเลยค่ะ วันนี้อ้อมใช้ปลากระป๋องนะคะ1กระป๋องค่ะ มาเราก็ทำการปรุงรสนะคะ ด้วยซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็รสดีนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ผัดเข้าที่กันแล้วก็เตรียมจานเลยค่ะ นำคะน้าลงใส่จานเลยค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้คะน้าปลากระป๋องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเฮือนทนายความมากๆนะคะ คิดถึงเมนูง่ายๆ คิดถึงช่องเฮือนทนายความค่ะ